สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะปิดเสียงไว้ก่อนนะคะช่วงแรกๆ เพราะว่า ข้างบ้านเพิ่งเปิดเพลงนะคะเนาะ ค่ะเช้านี้แอดเดินมาหลังบ้านนะคะก็เห็นผักหวานเริ่มแตกยอดแล้วนะคะ เริ่มเก็บได้แล้วก็เลยเก็บมาแกงครั้งแรกนะคะในรอบปีนี้นะคะของผักหวานเนาะ
มาดูวิถีชาวภู
ต้องมาแจ้งไป
เนาะก็คือเราอยู่บนเขาเรียกว่า อยู่แถวตีนภูนะคะ
อ๋อ
เราจะใช้วิธีการ สูบน้ำจากลำห้วย
อืม อีหยังนี่พรีเซนเตอร์บ่
เออ สูบน้ำจากลำห้วยมาใส่
อ๋อพรีเซนเตอร์ไง นี่นะครับหลานชาย ปล่อยปลาประมาณนี้ เฮ็ดคลองใส่ไก่แล้วก็ปล่อยปลาตัวแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไป
นู่น ไล่นู้นเสร็จแล้วเหรอคนโตย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหลืออะไรนี้อันนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อ
หัวใจมันละ
อันนี้มีเซอร์เหรอ
นั่นละ
อืม นี่มันจะเป็นแบบนี้เพราะว่า มันไม่มีน้ำมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีอะไรนะ
ลงไปข้างล่างเลย มันต้องสูบน้ำมาใส่เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝน
เอ้ย
อ่า
นั่นแหละเราจะพูดสิ่งที่เราจะพูด
อาเต้ง
เอา
ขุดซอยแล้ว
กินน้ำ
แยงลงไปแยงลงไปโอ้น้ำไหลแรงมากเลย
โอ้นี่ไงก็จะทำแบบนี้ เจาะให้น้ำมัน
ตั้งแต่เช้ามาทำนี่
สาย
สาย
แต่เห็นที่แล้ว แต่เอาวีกิบผักหวาน
อืม กินแล้วเข้านะ
ไม่ใช่
ฮะ
กินแล้วเข้า
เนี่ยเขาก็จะ นี่เห็นไหมมาดูใกล้ๆเขาก็จะอัดไว้เนี่ย
เหยียบไปเบิดแล้วมั่นเพิ่นน่ะ
นี่เขาก็สีอัดไว้น้ำมันก็สีไหลลงตรงนั้นปื๊ดไปเห็นืบ่เป็นร่องเป็นร่องไป
อ ม
เหมือนที่เราทำตอนเราปลูกข้าวโพด
มือบ่เฮ็ดซีพุ่นซีผี แม่นบ่ ปล่อยหนอให้หน่อยนะเอาเฮ็ดเบิ่งดูว่านี่
บอแล้วนี่หน้าที่เขาซื้อสวิงมาแล้วว้าย
อืม ไปแล้วนะครับโอ้ อันนี้ ช่วงแรกๆบอกหรือว่าต้องสูบใส่เรื่อย
ช่วงแรกๆสูบใส่ครั้งเดียวก็พอ
ๆอ๋อ สูบใส่แล้วนำเขา
นำมาอื่นมาได้ยัง สูบใส่แล้ว ก็เงินค่าน้ำมันก็มาเบิกกับพี่เต๋อไง
หารเครื่องแล้วบัตรขาย
เบิกกับพี่เขย
บัตรขายกับหารเครื่องเลย
ใส่รอบเดียวก็จะ ชุ่มชื้นไปตลอด
อ๋อ
จนถึงเดือนเมษาเลยครับ
อืม
แล้วก็ฝนตกแล้วก็
ใส่ปุ๋ย
เอาเลยนะครับ
โอ้ฝนตกเราก็ลกเอาเลย
ขึ้นรถขายเลยครับ
เอามันจากเดินนี่เอ็ดมันจากเดินนี่
ว่าง 3-4 เดือน
อ๋อ
โอ้มัน4 เดือนเขาเรียกว่ามันอะไร ไม่ใช่มันปีมันนา
มันนา
ถ้ามันที่เราปลูกแบบปี2 ปีอ่ะอันนั้นมันจะเป็นมันแบบมันจะหัวใหญ่แบบใหญ่มโหฬารเลย
ไม่ได้ต้องจุดน้ำพร้อมเลย
ไปแล้วไปแล้วส่วนกันเขาป้าแล้ววันนี้
นี่นะเดี๋ยวเราจะมาถามหลานสะใภ้นะว่าไปซ่อนหมดเลยก่อนนะทาง
ตอนเทิง
เทิงนี่บอกแล้วก็ลงไปเทิง
แล้วก็ลงไปไต่สุดถึงฮอตโต้งค่ะพุ่นละ
บอกโอ
อ๋อ้
ปลาข้อใหญ่ครับปลาข้อ
ไปเขาอยาก
ซ้ำดำเสียมนี่
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อน
เอานี้เลย
อ๋อ
เท่านี้
ตรงเครื่องสูบน้ำ
ตรงเครื่องสูบน้ำ
บ่แม่น
ข้างล่างดีกว่าไหม ไม่ได้อยู่นะ เขาก็ตังกูสิ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีครับ บาทละ3-4 โต
โอ้ถือว่าหลายเลยนี่
เออ ไม่ใช่ว่าได้ปลาอะไรด้วยเนี่ย
อ๋อ
ปลาอะไรอ่ะ
ปีปลาหมู
ไม่ใช่ ไปนี่ไปเลย เลย ไม่ไปนะนี่ยังอยู่นี่
ยังมึนอยู่
เราอุ้มถูกใช่ไหม
อืม
มันต้องอุ้มอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะแล้วแปลงทรงผมกันนะ อืม อืม
พวกเธอแปลงทรงผมเพิ่มเหรอ เรียบร้อยเลยเว้ย นั่งอยู่ทางจ้ะ
มันหอนบ่
ดินน้ำลายแล้ว
<laughs>
จะมันเอวเหลืองงงง มันเอวเหลืองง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 งอยู่เลยเหรอ
จะตาแป๋วอยู่ <laughs> ยิ้มแล้ว
พี่ปาก็มีเป็นแนว ไอ้เนี่ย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 
อืม
นั่นนะ โอ้มันจะยืน
อืม อ๋อกำลังจะจัง
มันจะยืน เนี่ยนั่นนั่นนั่นนะจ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 ะอ๋อ ยิ้มเป็นโมไป
<laughs>
เฮ้ย
มันจะยอดแท้
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม นะฮะ งัว อาปากแข็งเดียวเขา เบอร์อาปากกว้างกันเดียว อุ้ย มาปากกว้างกันเดียวอุ้ย เพื่อมาทำอาปากนะ
อยากคุย
เพื่อมาทำอาปาก อีปลาจุบหนูไม่ได้เดี๋ยวหนูพื้เดี๋ยวหนูแพ้ลิปสติกเด้อ
อืม
นั่นเด้อจะมักตาแดง
อืม
มันมักตาแดง
อยากคุย
เรียกคุย
อืม
อาจารย์อาจารย์กลับมีปล่อยเลย อาจารย์ แม่อยากคุยกับเขาเลยสิ จ้ะอาจารย์จริงอาจารย์จริง กินมือจะขอแหละวายกินมือเลยวาย
ใครแล้วมันมีแล้วนะครับ
ฟังคำปัง
รับซอง
รับซองแล้ว
อันนี้เป็น ไม่ใช่สีขาวนะ
ของพันตาย
เออ
สีฟ้า
ปะ
อ๋อ
พานตายสายป่า
ของพี่ตาย
อ่านั่นแหละพันตาย
พานตายสายป่าเราดูอยู่นะ
FC ตัวยง
FC ตัวยงดูทุกคลิป ของพี่ต่ายเราก็อยากไปทำเหมือนพี่ต่าย
อาทิตย์ละคลิปใช่ไหม
อื
ใช่
ม
อยากไปทำเหมือนแกแล้วแกบุกมากเลยนะแกบุกมากดีว่า
ก็ยินดีล่วงหน้านะครับ
ยินดียินดี
วันที่เท่าไหร่นะ
นะเปิดดูเปิดดู
13
อ๋อ่
นี FC นี่
อ่าฮะ
13 14 13 14
อันนี้คือ
อุ้ยสีฟ้าด้วยสวยมาก
อยู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ เดี๋ยว
ไอแนนมาเปล่า
มา
นี่ไม่มาได้ไง
อ่า
แล้วตอนเช้าเราก็จะไปทำนา
ก็ อืม
เสร็จแล้วเราก็จะเลยเข้านาเลย
โอ้แล้วก็เลยเข้าเจ้านาจาบดงเลย เพราะว่าพันนาเขาไปทางนู้นนะ
อืม
นี่ป้าวิวดูไข่ดาว
ไหน ไข่ดาวทำไข่ดาว
บ่ฮอด5 นาทีดิ <laughs> จวดร้านแล้วบัดนี้
กินเลยกินให้หมดเลย
เอา
<laughs>
เอาโอ้ย นานเลย มีชวนด้วยนะไอ้เต๋อ
ถ้าแม่บอกว่าป้าวิวจะมาเล่นด้วย ถามเลยป้าวิวไม่มาสักทีเลยวันนี้
อืม
ป้าวิวก็ลีลาซะด้วยเนาะ
จนในข้อหา
ป้าวิวก็ลีลาซะด้วยใช่ไหม